Good Book for Good Life หนังสือดีๆเพื่อชีวีที่สดใส โดย CCI สภาคริสตจักรในประเทศไทย จากหนังสือพรุ่งนี้ยังมีหวังของสำนักพิมพ์สุริยบรรณ ปิยอท่าแปลและเรียบเรียง เรื่อง ทำงานด้วยใจจึงได้ดี เป็นเรื่องราวของนิก อันตาวิลล่า เขาเป็นชายหนุ่มที่มาหางานทำในชิคาโก โดยที่เขาไม่รู้ตัว เขาพบกับผู้ที่สอนงานเขาได้เป็นอย่างดี เขาเขียนไว้ว่า ที่สหภาพแรงงาน เขาว่ากันว่าผมเป็นหนึ่งในช่างเหล็กที่อายุมากที่สุดในประเทศ ผมเล่นเหล็ก ต่อเหล็กนานกว่าครึ่งศตวรรษ และตลอดเวลานั้น ผมพยายามถ่ายทอดเคล็ดลับการทำงานให้คนรุ่นใหม่ ซึ่งเป็นเคล็ดลับที่ผมเรียนรู้จากชายหลังค่อม ชื่อมุสเคล็ด ในกระดูกของผมน่าจะเป็นเหล็ก พ่อของผมไม่ใช่นักไต่ลวด แต่ท่านก็ใช้ชีวิตในเหมืองเหล็กของบริษัทมินิโซตาไอรอนเรนจ์ในสมัยที่เศรษฐกิจตกต่ำงานหายาก พ่อเลยไม่แปลกใจที่ผมพูดเรื่องออกไปหางานทำเมื่ออายุ 17 ปี ผมโบกมือลาบ้านเกิด นั่งรถไฟมุ่งหน้าเข้าชิคาโก ที่คนเขาบอกว่ามีงานทำ เมื่อมาถึงบริเวณคลังสินค้า ผมมองเห็นตึกระฟ้า เขาบอกว่าเป็นตึกทริบูนทาวเวอร์สูงกว่าทุกสิ่งที่เคยฝันว่าจะสูง ผมคิดว่าทำงานบนตึกสูงเสียดฟ้าอย่างนั้นคงหวาดเสียวพิลึก ผมได้ยินว่าเขาอยากได้คนงานที่ทำงานในโรงถลุงเหล็ก ผมจึงนั่งรถประจำทางไปที่บริษัทถลุงเหล็กกล้า US Steel ซึ่งตั้งอยู่ชายทะเลสาบภาคใต้ชิคาโก ในสมัยนั้นรูปร่างสำคัญกว่าอายุ ดังนั้นเขาจึงเรียกผมว่าไอ้นิกยักษ์ ผมได้ทำงานที่เตาหลอมทั้งร้อนและสกปรก ละอองจากเตามันเป็นกรดอย่างร้ายแรงขนาดไหน ชนิดที่ทำให้เสียรถของคนงานที่จอดไว้บริเวณที่จอดรถเสียได้ หลังจากทำงานได้ 2-3 ปี อยู่มาวันหนึ่ง ชาวโปแลนด์คนหนึ่งที่ทำงานเกี่ยวกับการก่อสร้างของโรงงาน เดินมาหาและบอกผมว่าสังเกตเห็นผมมาก่อนครึ่งชั่วโมงเสมอ เพื่อเตรียมทุกสิ่งให้พร้อมก่อนทำงาน แกขยันนี่ เขาพูด อยากขึ้นมาอยู่กับพวกเราไหม เขาชี้ไปที่งานตั้งโครงเหล็กสำหรับเตาถลุงเบสซิเมอร์ลูกใหญ่ เสาและคานตั้งตรงตะงานกลางแจ้งพุ่งสู่ท้องฟ้า เราเรียกคนฝึกงานใหม่ว่าไอ้กระจอก พวกเหล่านี้แหละทำงานภาคสนามหนัก ตอนนั้นผมได้รับค่าจ้างเป็นสัปดาห์ไม่ใช่เป็นชั่วโมง แต่ก็ยังชอบที่จะมาก่อนครึ่งชั่วโมงเป็นประจำ เพื่อดูแลให้ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าที่เข้าทางก่อนจะเริ่มงาน ผมลากพวกหมุดยึดและกระสอบถ่านหิน เพื่อนำไปใส่เตาถลุง และเกี่ยวคานเพื่อให้ปั้นจันยกขึ้นไป ให้คนงานที่ทำงานอยู่ข้างบนอยู่หลายเดือน วันหนึ่ง เกิดมีลมจากทะเลสาบมิชิแกนพัดเข้ามาก่อให้เกิดปัญหา คนงานในทีมก่อสร้างของบริษัทเหล็กกล้า US Steel เป็นคนแก่ ซึ่งเป็นหัวหน้าของทีมยกทีมหนึ่ง แกหลังงอเพราะอุบัติเหตุพลัดตกลงมาเมื่อหลายปีแล้ว ลุงคนนี้ไม่เคยสวมหมวกกันอุบัติเหตุเลย ในสมัยนั้นยังไม่มีกฎหมายบังคับในเรื่องนี้ ผมเคยอัศจรรย์ใจที่เห็นลุงแกยังปีนป่ายข้างบน ผมของแกสีขาวปลิวว่อนไปตามสายลม ดูเหมือนแกจะไม่อนาทรร้อนใจกับความสูงเลย มุสเคล็ตเป็นคนอารมณ์บูด ดื้อรั้น เราเรียกแกว่ามุสเคล็ต เพราะแกไม่ยอมเปลี่ยนชุดสัปดาห์ละครั้งเหมือนกับที่พวกเราทำ มุสเคล็ตไม่สน ถ้าคนอยู่ห่างแกเพราะเหม็นสาบ แกก็บอกว่าดีซะอีก วันนั้นลมค่อนข้างแรง หัวหน้าคนงานข้างล่างได้ส่งเสายึดตัวใหญ่มหึมาขึ้นไปให้มุสเคล็ต ซึ่งกำลังยืนอยู่ตรงจุดที่สูงที่สุดที่จะต่อไปยังอาคารใหม่ได้ แกอยู่สูงจากพื้นประมาณ 75 ฟุต พยายามจะเอาเหล็กต่อกัน แกจะต้องทำให้รูที่เสายึดและเสาตั้งตรงกันเพื่อจะเอาหมุดย้ำเชื่อมให้ทั้งสองติดกัน แต่ทุกครั้งที่ปั้นจันยกแท่งเหล็กขึ้นไป ลมก็จะพัดเฉออกไปเสีย มุสเคล็ตโมโห ขนาดแกอยู่สูงถึง 75 ฟุต พวกเราอยู่ข้างล่างก็ยังรู้ว่าแกโมโหขนาดไหน หัวหน้าคนงานเรียกผม แกเอาค้อนและหมุดยึดขึ้นไปช่วยมุสเคล็ตข้างบนหน่อย คนงานอื่นๆยิ้ม ไม่มีใครอยู่ใกล้มุสเคล็ตเมื่อเวลาแกอารมณ์เสีย ผมคว้าค้อนและยัดหมุดยึด 2-3 อันลงไปในเข็มขัดเครื่องมือที่ยืมเข้ามา และรู้สึกแก่กว่า 19 ปีขณะที่เดินไปที่เสาและเริ่มปีนขึ้นไป ผมขึ้นไปเร็วโดยไม่ยอมมองลงมาข้างล่างเลย ถึงคานที่มุสเคล็ตยืนอยู่ ดูเขาส่งอะไรขึ้นมานี่ ชายแก่หลังค่อมคำราม ฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือ ไอ้กระจอก ออกไปเดี๋ยวนี้ ผมไม่ตอบ และก็ไม่ถอยมาอย่างที่คนอื่นเคยทำ ทีมยกข้างล่างจ้องมองดูผมกับมุสเคล็ตเหมือนรอดูการแสดงอะไรสักอย่างหนึ่ง ปันจันยกเหล็กเข้าไปใกล้ที่มุสเคล็ตรออยู่ แกจับปลายข้างหนึ่งได้ และพยายามจะเอามันเข้าที่ แต่ลมก็พัดเหล็กเหมือนพัดใบเรือ มันจึงเหวี่ยงออกไปไกลมืออีก มุสเคล็ตมองไปรอบๆ แล้วรู้สึกแปลกใจที่ผมยังยืนอยู่ แกอยู่เหรอไอ้กระจอก งั้นก็ดีแล้ว อย่ามัวเออละเหยอยู่เลย มาช่วยฉันยึดเหล็กนี้เข้าด้วยกันหน่อยสิ มุสเคล็ตนั่งอยู่บนคานยึดตัวใหญ่ ผมก็กำลังทำเหมือนแก เมื่อเสายึดเหวี่ยงเข้ามาทางพวกเรา มุสเคล็ตเอื้อมมือไปคว้าไว้ได้ ผมสูดลมเข้าเต็มปอด โน้มตัวออกไปบ้าง และคว้าเหล็กไว้เหมือนมุสเคล็ตแกทำ เราควบคุมเสายึดได้ ให้รูมันตรงกัน มุสเคล็ตตะโกนออกมาที่ผม ยัดเหล็กหมุดแบบนี้ไอ้กระจอก แกแสดงให้ผมดู
อย่าออกแรงดึงให้มันมากนักให้ลมช่วยแกรู้ไหม
มุสเคล็ดบอกหัวหน้าคนงานว่า ตอนแรกแกโมโหที่ส่งไอ้กระจอกคนนี้ขึ้นไปทำงานของผู้ใหญ่แต่ถ้าผมยังยืนยันจะทำงานต่อเหล็กเข้าด้วยกันอย่างนี้ แกก็อยากเป็นคนหนึ่งที่ทำงานกับผม ก่อนที่ผมจะหล่นจากคานลงมาตาย ตลอด 2-3 สัปดาห์ต่อมา ด้วยวิธีการดื้อๆของแก แกแสดงให้ผมดูว่างานแต่ละฝ่ายของทีม4คนคืออะไรบ้าง อันดับแรก งานเผาเหล็ก จะเรียงหมุดยึดที่ยังเย็นอยู่เป็นวงกลมในเตาเผา มือถืออย่างไรทำอย่างไรจึงจะเผาหมุดจนร้อนจี แล้วคีบมันขึ้นมาด้วยคีมยาว แกมักจะพูดว่า
ไม่ใช่อย่างนั้นไอ้กระจอก แกคีบไอ้ที่ร้อนๆที่สุดออกมาก่อน ตัวไหนเข้าก่อนตัวนั้นต้องเอาออกมาก่อนจำไว้
แล้วเราจะโยนหมุดไปพร้อมกับคีมหนีบขึ้นไปให้คนจับข้างบนซึ่งนั่งอยู่บนคานรับได้อย่างไร สัปดาห์ต่อมาแกบอกว่า
เอาละ ต่อไปนี้แกมาเรียนเป็นคนรับ
มุสเคล็ดปีนเสาขึ้นไปบนคานข้างบนไม่เคยเหลียวลงมาดูว่าผมจะตามขึ้นไปหรือเปล่าแกยืนบนคานรูปตัวไอ เอากระป๋องรูปกลวยบุบๆให้อันหนึ่ง
แกรู้ไหมว่านี่อะไร
กระป๋องรับหมุดครับ มุสเคตไม่ได้ตอบว่าดีแล้วหรืออะไรเลย แกเพียงแต่แจ้งให้ผมรู้ว่ามันคืออะไรเท่านั้นแกยื่นกระป๋องพร้อมกับคีมสั้นๆคู่หนึ่งและบอกให้ผมเคาะกระป๋องอีกทีหนึ่ง คนเผาหมุดข้างล่างไปที่เตาเผา คีบหมุดแดงฉานและโยนมาให้ผม ผมรับได้ แต่มุสเครตสั่นหัว
ไม่ใช่อย่างนั้นไอ้หนู ตวัดกระป๋องหน่อยเผื่อว่าหมุดมันลงไปมันจะได้ไม่กระเด็นออกมา
แกคว้ากระป๋องไปจากผมและเคาะอีกครั้งคนเผาหมุดโยนหมุดขึ้นมาอีกตัวชายแก่หลังค่อมตวัดกระป๋องรับหมุดด้วยท่าทางนุ่มนวลอย่างเหลือร้าย เอาคีมคีบแล้วยัดเข้าไปในรูของคานรูปตัวไอทันที
ไอ้หนูแกต้องทำเร็วๆ เพื่อแกจะตอกหมุดขณะที่มันยังร้อนอยู่ได้
เป็นอย่างนี้สัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่า มุสเครตแสดงให้ผมดูงานแต่ละอย่างของทีมยกคือคนเผาหมุดคนรับหมุดกองหนุนและพลขับบ่นตลอดเวลาแต่ก็สอนตลอดเวลาเหมือนกัน
ให้ทั้งหมดที่แกได้รับไอ้กระจอก และทำให้มันดีถ้ามีใครเห็นผลงานของแกตัวแกเองก็จะเห็น
มาถึงวันนี้แม้เวลาผ่านไปหลายปีแล้ว ช่างเหล็กเลิกใช้หมุดร้อนๆดังกล่าวแล้วและหันมาใช้สลักที่อ่อนตัวได้แทนก็ตามผมยังจำอุดมการณ์ของมุสเคตได้เสมอ และผมพยายามจะสั่งสอนพวกคนงานที่ผมสนับสนุนในสหภาพแน่ละแกสอนเรื่องทำมาหากินของแกแต่มันมีอะไรมากกว่านั้นผมบอกคนงานใหม่ทั้งชายและหญิง ไม่ใช่แค่เพียงความชำนาญหรือฝีมือเท่านั้นที่ทำให้เราดี คุณจะต้องทุ่มเทให้ 100% และบอกให้เขาทำทุกอย่างอย่างดี และถูกต้อง แม้คนอื่นจะไม่เห็นก็ตาม แต่ก็ยังมีอะไรพิเศษกว่านั้นอีก ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะเรียงเป็นคำพูดได้อย่างไร มุสเคลตเป็นคนไม่ชอบพูด และผมเองก็เหมือนกัน กระนั้นแม้ไม่ได้บอกอะไรอย่างโจ่งแจ้ง ชายแก่คนนี้ก็สามารถทำให้ผมรู้ว่าแกรู้สึกอย่างไรต่องานที่แกทำ ความลับข้อนี้ของมุสเคลตเป็นสิ่งที่ผมเก็บเอาไปใคร่ครวญอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของการนมัสการ บางครั้งผมไม่กินข้าวกลางวัน แต่ไปโบสถ์แทนเพื่อช่วยให้ผมเข้าใจงานที่ทำในแง่มุมที่ต่างออกไป ในพิธีนมัสการที่โบสถ์ที่ผมเคยช่วยสร้างในชิคาโกโกลฟ ผมจำได้ว่าเป็นวันที่มุสเคลตเข้ามาใกล้ที่สุด บอกกับผมว่าแกรู้สึกเกี่ยวกับการต่อเหล็กอย่างไร เมื่อใกล้4 โมง ซึ่งเป็นเวลาเลิกงานในฤดูหนาว ดวงอาทิตย์อยู่ต่ำ ลมหนาวพัด ทีมยกของดูเข็มนาฬิกาของตนเอง พอเข็มแตะเลข4 พวกเขาก็จะปีนป่ายลงมา แต่วันนั้นผมไม่ได้รีบไปร่วมทีมกับพวกเขาแต่อย่างใด ผมยังคงแกว่อยู่ข้างบน ยืนอยู่ตรงกลางคานรูปตัวไอสูงราว150 ฟุต คานและเสาค้ำไขว้ประกอบกันเป็นรูปร่าง แสงอาทิตย์สาดเข้ามาทำให้เกิดเงาทอดไปตามสนาม มันทำให้เกิดความรู้สึกแปลกๆ เหมือนกำลังมองดูศิลปะอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่ใช่อาคารธรรมดา ผมไม่รู้ว่ายืนกลางสายลมนั้นนานเท่าใด ก่อนจะรู้สึกตัวว่ามุสเคตยังอยู่ แกยืนอยู่ห่างจากผมประมาณ150 ฟุต ผมของแกปลิวว่อนไปตามสายลม และมองมาที่ผม ผมไต่ลงไปข้างล่าง มุสเคตรอคอยผมอยู่เมื่อผมถึงพื้น
แกไม่รู้เวลาเลิกงานเลยเหรอนิก
ผมไม่พูดอะไร เพียงแต่รีบเข้าไปยืนใกล้ๆ เราหยิบอาหารกลางวันขึ้นมา แล้วเดินไปที่ประตูด้วยกัน อย่างที่ผมบอกมุสเคลตเป็นคนที่ไม่พูด แต่วันนั้นเป็นวันที่ผมจบภาคฝึกงานภายใต้มุสเคลต จากนั้นเป็นต้นมาแกก็ไม่เคยเรียกผมว่าไอ้กระจอกอีกเลย คุณผู้ฟังครับ พระเจ้าทรงทอดพระเนตรในจิตใจ พระองค์ไม่ทอดพระเนตรภายนอก มีหลายคนที่เราไม่รู้จักเขา และเรามักจะตัดสินเขาจากภายนอก ขอให้เรามองลึกซึ้งเข้าไปในสิ่งที่เราเองขัดตาขัดใจ เพื่อเห็นเนื้อในที่แท้จริงว่าสิ่งที่เรามองเห็นนั้นมีอะไรเป็นพระพรซ่อนอยู่ และเราจะพบกับมิตรภาพอันน่ารัก พบกับความดีงามของคนที่เราคาดไม่ถึง ขอพระองค์ทรงโปรดประทานตาใจให้กับเราทุกคนที่จะมองเห็นพระฉายาของพระองค์ที่ฝังไว้ในเราทุกคน อย่าลืมกดไลค์และส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ไปให้กับคนที่คุณรัก ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ